นี่นะคะ ตอนนี้สาวๆก็ช่วยกันเรียงหนังสือนะคะ <laughs> โอ้อีกแล้วอีกแล้วอะ สวัสดีค่ะ นี่เลยนะคะ ตอนนี้พี่ใหม่กำลังจะแกะของแล้ววันนี้นะคะ คุณแม่สั่งของมาให้น้องธันวากับพี่เกลลี่นะคะ เนื่องจากว่าเรามีห้องของเล่นแล้วนะคะ แต่เราขาดอะไรพี่เกลลี่
ชั้นหนังสือ
ชั้นวางหนังสือนั่นเองนะคะ นี่เลยพี่ใหม่กำลังแกะให้นะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเนื่องจากว่าอันเก่านะคะ เป็นชั้นวางหนังสือพลาสติกใช่ไหมเกลลี่มันพังไปแล้วหักง่ายด้วยนะคะ
ใช่แล้วมันก็หักง่าย เอ้นี่แม่
อะไรครับ ทำอะไรลูก <laughs> อีกแล้วอีกแล้วอะนี่นะคะ ตอนนี้พี่ใหม่กำลังแกะให้เรานะคะ อันนี้นะคะเป็นชั้นวางหนังสือแบบไม้นะคะ รับรองว่าทนทานแน่นอน นี่นะคะเขามีใบคู่มือมาให้เราด้วยถ้าหากเราต่อไม่เป็นเราก็ต่อตามคู่มือนี้ได้เลยนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันโอ้โห
เขามีน็อตมาให้เรียบร้อย
ใช่ไม้คือแบบแข็งแรงมากเลยนะคะ ทุกคนนี่
ไม้หนามาก
ใช่อ่ะช่วยพี่ใหม่จับหน่อยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ นี่นะคะ การต่อง่ายๆเลยนะคะ ต่อตามคู่มือได้เลย อันนี้ก็เป็นจะเป็นไม้แบบนี้นะคะอ่าไม้อัดใช่ไหมคะ เป็นไม้แบบทนทานแบบหนามาก ไม่ <laughs> ไม่พังง่ายแน่นอนนะคะ แบบที่แม่เกดเคยใช้ก็เป็นพลาสติกนะ แป๊บเดียวพังแป๊บเดียวพังเลยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มต่อจริงจังกัน อันนี้ก็เป็นฐานรองด้านล่างนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะ เดี๋ยวก็จะคู่กับตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูนะคะว่ามันจะต่อแบบไหนนะคะ ต่อง่ายมากๆเลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้เราได้ฐานของชั้นวางหนังสือเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าต่อไปใส่ผ้าค่ะใส่ผ้า หลังจากที่เรานะคะ ต่อฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ เอามาต่อกันได้เลย นี่จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ก็คือด้านหน้านะคะ เขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะคะ นี่ที่ใส่ช่องหนังสือใส่ของเล่นนะคะ เออ แล้วก็ต่อเป็นชั้นๆแบบนี้เลย โดยใช้น็อตนะคะ จะมีตัวนี้มาให้นะคะเราก็หมุนตามรอบของน็อตได้เลยนะคะ นี่หมุนหมุนหมุนให้เข้าที่นะคะ มันก็จะได้เป็นชั้นหนังสือเรื่อยๆมา เดี๋ยวเรามาต่อกันต่อเลย นี่นะคะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับชั้นวางหนังสือนะคะ ทุกคนนี่ต่อเสร็จแล้วแบบสวยมากเลยนะคะ
แบบมินิมอล
ใช่มินิมอลเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ทนทานมากนะคะ ดีกว่าซื้อแบบพลาสติกมานะคะ ทุกคนนี่มันจะเป็นแบบนี้นะ มาเดี๋ยวเรามาเรียงหนังสือกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้สาวๆก็ช่วยกันเรียงหนังสือนะคะ นี่นะคะ เลิศเลิศเลิศ ถ้าผู้ปกครองคนไหนสนใจชั้นวางหนังสือแบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Children Chill ได้เลยนะคะ นี่ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะคะ หรือถ้าใครแบบอยากสะดวกสบายเนี่ย สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ
จะเป็นแบบผ้านะคะ ผ้าก็คือหนามากไม่ขาดเลย
ใช่ ใช่ ผ้าหนาด้วยนะคะ แล้วก็จะอยู่กับเราได้หลายปีเลยนะคะ แล้วก็ตรงช่องข้างล่างก็สามารถใส่หนังสือก็ได้ หรือว่าของเล่นก็ได้นะ แล้วแต่น้องๆหนูๆได้เลยนะคะ และคลิปนี้นะคะ เราก็ได้ชั้นหนังสือกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ